Ghost Friends เรื่องนี้คือผีนะ วันนี้ขอเสนอ ตอน ผีทะเล
กลุ่มเพื่อนชายหญิงห้าคน มาเที่ยวทะเลในช่วงปิดเทอม เป็นชายหาดเงียบสงบไม่มีคน แต่คลื่นลมแรงมาก จึงทำให้มีคนเสียชีวิตบ่อยครั้งที่หาดนี้ ชาวบ้านแถวนั้นเดินมาบอกเตือนว่า
เด็กๆ ระวังหน่อยนะ หาดนี้ผีดุ ผีทะเล มันเอาคนจริงๆ นะ
หลังจากชาวบ้านเดินผ่านไป เด็กวัยรุ่นต่างพากันหัวเราะ
<laughs> ผีทะเลอะไร สมัยนี้มีแต่ผีโซเชียล
และก็ลงไปเล่นน้ำทะเลกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขณะที่สาวคนหนึ่งกำลังยืนแช่น้ำทะเลอย่างสบายใจ เธอก็รู้สึกว่ามีบางอย่างดึงข้อเท้าเธอใต้น้ำ เธอกรีดลั่นคิดว่าเป็นผีทะเลจริงๆ เพื่อนๆรีบหันมาตกใจกันใหญ่ สักพักชายหนุ่มคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำแล้วพูดว่า
แกล้งเล่นน่า ผีเผลอที่ไหนไม่มีจริงหรอก
หญิงสาวโมโหจึงว่าใส่เพื่อนทันที
ไอ้คนผีทะเลยิ่งกลัวๆอยู่ นึกว่ามีจริงซะแล้ว
จนถึงช่วงกลางคืน เด็กกลุ่มนี้นั่งกินดื่มริมชายหาด เมาไม้หัวเราะกันเสียงดัง แล้วชายหนุ่มคนเดิมที่ชอบแกล้งเพื่อน ชวนลงไปเล่นน้ำอีกครั้ง เขาว่ายน้ำลงทะเลไปก่อน เหมือนจะเล่นมุกอะไรอีก แต่แล้วเขาจมหายลงไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนๆ เพื่อนๆ มองหัวเราะแล้วพูดว่า
ปล่อยมันไปเหอะ เดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมา ไอ้นี่เล่นไม่เลิก
หนึ่งนาทีผ่านไป สองนาทีผ่านไป จนสามนาทีผ่านไป เพื่อนๆรีบลงไปหาในทะเล หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ มองไปยังทะเลมืดมิดตรงหน้า มีเพียงฟองคลื่นเบาๆ กับความว่างเปล่า
ผีเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
<laughs> ผีทะเลอะไร สมัยนี้มีแต่ผีโซเชียล
อย่าลืม เที่ยงคืนเรามีนัดกัน